ไพ่น่ะ
มาอะไรแต่คุดนะได้จักโต
ฮะ
อ่าอันจะมาแต่คุดสิแล้วผู้ส่วนเขานะ
โอ้ อืม
โอ้ยแม่บอกเคยเนี่ยเป็นกินปิ้งเขียดห่อผักสอง
สบายดีทุกคน กลับมาแต่นะ ห้องมึงกันแล้วโอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อย่าเพิ่งเมื่อ
อ่ะ
น้องสาวมาชมสวน <laughs> เสียแต่มันบ่งามตวนขึ้นไปแต่งมาให้พระเขาใส่ผ้าใหญ่เด้อ เอาถ้วยเอามีดลงมาเอาจานเอาหยังลงมา
ล้างให้แหละ
ไม่ใช่ไง
ปลาเผา
ล้างให้แหละอันนี้เอาขึ้นไปล้างคนหนึ่ง
ย่างออกมาลัดถงออกมาว่าซั่นน้องสาวข่อยอะโกยมาเบิ่งสวน
อย่างมาบนสวนเลย
เอาร้านกับร้านขอบ่ทันจากเถาเนาะ
เออ
อืม
เนาะที่เผาถามว่า
อืม อืม
ยังผู้สาวอยู่
ยัง <laughs> ร้านสาว
นอนรอน หนองลูก ใส่ซีเอา
เอื้อยเอื้อยบ่าวโม เฮ้ยเรามาเก็บผักสลัดมันนะดำอย่ามันบ่อันน่ะ มันลายอยู่บ่นี่นะผักสลัดมาเบิ่งดู ลายอยู่ดอกเนาะ
โอ้ยพ่อเลย
ลายอยู่ดอกเฮ้ยเบิ่งดูเบิ่งดู
พ่อพ่อ
แยกออกสุดหนึ่งเด้อไว้ใส่ผ้าขาว แยกออกสุดหนึ่งเอามากินสองสุด ลองเบิ่ง ขอบคุณคุณพี่คนสวยเด้อเลี้ยงปลาเผาเนาะเอื้อยทางไต้หวันเราอย่าเพิ่งเมื่อได้กินปลาน้ำซะก่อน
สบายดีพี่น้องยอดไปแล้วเขาดิ้นบนนั่นนี่
อ้าวกินปลาเผากันยังวะ
อ้าว ขอบคุณอะไรที่
<laughs>
ที่มีท้องใส่อยู่นี่นะ
กลัวเจอดอกบอยมันอยู่เยอะ
ไปปักซองอ้าว
เออมึงกินแทนมันซะ
เออนี่ที่มาห้องเอาเงินเราจะจน
บวงบวงบวงไผสิเอาบวงอันนี้ลงมาสิกินปลาเผา โอ้ย
บ่วงห่างแต่ว่าเข
บ้ามาสดจิ้มมันโอ้ย มาแต่ในเมืองพี่น้องเอ้ยไปซื้อของใส่ผ้าขาวมาเอิญเนาะ สาธุบุญเนาะคุณพี่เฮาก็สิไว้ใส่ผ้าขาวหนึ่งโตเนาะแล้วก็อันนี้ไว้ใส่บาตรหมากองุ่น เอาซ้ำลงมาหน่อยตวนมาใส่ผักนะ หนาวได้นางออกมาหน้าน่ะหนาวได้
โอ้ยอยู่บ้านกันนาวจัด
เหมาะ
อยู่บ้านแห่งกระล่มเข้ามา
โอ้ยยังว่าจะเป็นศาสตร์
คืนนี้เที่ยงตีนจะสิไป
เอาเอาตัวหนึ่งไว้ใส่ผ้าขาวตัวหนึ่งตวน เอามาสองสามลูก
ตั้งมาเป็นบาทเป็นบาท
เด้พี่สามเออ ขอบคุณหลายๆเด้อคุณพี่ทั้งไต้หวันเนาะเลี้ยงปลาเผาน้องๆ
แล้วเอากันนอนรับไปกินยังหนึ่งเรื่องกินของอะไรแล้วกันนอนรับ
เว้าเรื่องจริงได้นะ เอาตัวเรื่องนี้ครับ
แยกเอาตัวซี่ใหญ่ในไว้ใส่ผ้าขาว
คือบ่บอกลงหน้าไพ่เป็นจักนาทีวะ
แกะสองตัวก่อนก็ได้เอาไปหอยไว้สองตัว
คือว่า กูเป็นหยาดตามกับแป้งจน
ให้ได้กระแป้งมาน่ะ
อีหนาวมึง
ซื้อกับแป้ง
กูบอกกินหลายกูกับพ่อ
แม่เพ่นซื้อกับแป้งสามถุง
เบิดแล้ว
ว่ามันเหลือติ
หนาวแท้นี่
อืมให้โมเมนต์กิน
เอามือมันซีนเนาะ
เอากินน่ะก็สามคนกันน่ะได้กิน
เอามาด้วยมีดเฮ้ยมาให้เขาปาดบักนาวใส่
กูกินน่ะกูกินน้อยเดียว
อีดำมันก็เบิดสิบโต
เอาข้าวปุ้นอยู่ทั้งเฮือนก็มีเลยเถอะ
อันน่ะ กูซื้ออันน่ะมาดำ ซื้อเฮ็ดบดมาแกงใส่ผ้าขาว
เอาเลยมาบอกยังตัวนี้ยังกินไปหนาอยู่เดียวนี่ มีเวียกก็อีดำอยู่
สิไปใส่
ไปเนื้อ
แม่บ้านแม่ตา
เอาเครียดแหละคือบ่ไปแล้ว
อ้าวบ่เกี่ยวยังอะไรไม่ตาเนาะคนละคนหมอนี่
แม่นบ่เฮ้ยเอาไปซะเฮ้ย
เกลียดกูน่ะมันคิดผิดแล้ว
ไปเด้อเอามาใส่ผ้าขาวนำซะ <laughs> คือเอาก่อน
เกลียดยังไม่ได้ไปซัก
มื้อน่ะ
ว่ามันเมาได้ปากมันเลยปากมัน
มื้อน่ะเขาโตกูบอกเขามื้อน่ะ
ไอ้ยาเด้อ ไปไม่ได้กูอะไร โต
เมื่อแล้วผัดหัวก็แม่บักเทนสั่งแมงแข้งน้ำเขาไปหาแมงแข้ง
เอาใส่เสือ
เอาแข้งเลยนะเขามาแล้วบ่ได้ยักโต
คุณพาแหละอีแม่ที่บ้านหาให้
จะแม่นซาด เอาแล้วแต่กินใส่ก็กิน
แม่นยุบยาเก็บ
ขายสามถุงพักนะ
หนาวก็หนาว
เออขายสองถุงตวน
บ่ได้อุ่นแล้วฮะเปิดอาบตาตาลง
น้ำจิ้มนะเอามาเทนี่นี่เป็นสูตรเป็นสูตรเป็นในไส้แหละสูตรหนึ่งนะ
มาว่านี่แหละจะมาปีใหม่
เฮ้ยมาได้จากสิลงกรุงเทพนะ
มาดูก่อนสิลง
โอ้ยบ่ลงก็จักเงินน่ะจักสิใช้เบิดสิบ่เด้เนาะ
เออ
เออ
ให้ใช้เงินเบิดก่อนจะสิลง
แม
เอ่ อ
นะ กูบ่ได้บอก กูบ่ได้ค่ะมันหยกมากนะกูหนาว
เห็นอยู่ เคยเข้าไปกินตากแดดบ่เด้อเคยเข้าไปกินน้ำเฮาแต่ใด
อืออือหวานบักนาวใส่สูตรละหมากเท่นแล้วใส่สูตรหนึ่งนะ น้ำจิ้มมันนะ นี่เอาใส่สูตรนี่สูตรหนึ่งใส่นี่สูตรหนึ่ง ใส่บักนาวนะปลาใส่
ยังนะสู้
มันจังบ่ญาติกันโอ้ย มาอีนางมากินน้ำเอื้อยโอ้ย
มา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  ไปเลยแม่กินน้ำกัน
เออ ปุ้ยในเฮือนกับเจ้าจากสองเจ้าก็สองโลด
กำลังมือปะ
เออ
เฮ้ยพี่เราลงนะแม่อันนี้มัน
ออกมาเบิ่งเฮือนนั่นละสาวอันข้างแรกไปส่องเบิ่งสวนเพราะว่าบ่เป็นตาหลอกว่าซั่นหลานสาวเขาก็ได้
โลดน้ำในกระตุกนะไปใส่เด้
มักทั่ววานสิไว้ปิดอีกเทื่อนึงว่ะ มื้อเช้านี่ขายไปแล้วมื้อเช้านี่
มันก็ได้แกล้งอยู่แล้วยังเป็นดอก
คุณปากกาคุณนะ
เอื้อยทั้งมันไต้หวันซื้อ มื้อน่ะก็ได้
ไปเลยไม่เคยป่ามึงนะมึงกูเห็นนะ
ได้สามร้อยบาทมื้อน่ะก็ได้
เลยมอนี่นะเกเลยนะ
ความพันมึงเป็นจริงนะส่วนมันจะเตะมันนี่ดี
กูพันเนาะ
เฮ้ยลมสิเอาขากล่องกูไปเฮ้ย
กูพันเห็นใหญ่ๆมันใหญ่นะ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้
ดูปลาได้ปลานิ่นใหญ่ช่องโตกับปูอะ
ไม่ได้แสดงมันยังเมื่อวัดมาเออ
เออเสียเมื่อเฮ็ดผ้าขาวมาเอิ้นจะว่าซื้อเฮ็ดมาให้อีดำแกงคันกูแกงนั่นแล้วบ่แซ่บอีแม่นั่น จะจะให้อีดำเฮ็ด
ดำมากกูแล้วจากลงให้มัน
โอ้ย มันจะเตะดอก
เป็นยัง
ขี้
เออบ่ต้องสแต็กซะ
ดำมากกูจะเฮ
เข้ามาอีร้อยเข้ามา
อันดีไหม มาถอดทงตีน
เสียงแตกสวดๆพี่น้อง ขอบคุณคุณพี่อีกเถื่อเนาะ ยินว่าบักโม่ยายเป้น่ะโจรหลักบ่แล้วว่าซั่น พอบักแทกมาห่วยบักโม่ฮักบ่แม่นโจรหลักนำบ่ว่าซั่น
ให้ข้าไหนเขาหลักเฮ้ยมึงนะ
กูบอกให้กวดเบิ่ง
ก็หลักโลดบอกเขา
ไปใช้หนังมาเลย
ได้ก่อนเขาบ่มีหมกโม่กินเว้ย
ทานเขาไปนำเฮ้ย เขาลุกจมกระยามันบ่
นี่นี่มานะคะพี่
เขาเรียกเขาได้กินบ่เฮ้ย
อ่ะตัวตัวแกนี่
โอ้ย
มึงล่างอยู่มือมึงน่ะ
บ่ละเลยได้หลังบ่ได้นี่ก็กินจำน้ำพุจำมาหุ่
แกนี่
จำบ่หลายแล้วกระเพาะขึ้นแล้วบ่กินข้าวหลาย
เอาสอนกันไว้เฮ้ย ใช้ถุงยางเก่ามันน่ะ
มันเป็นอะไรกับผมน่ะ
เนี่ยนะ มันเจ็บแหน่เลยเมื่อคืนเดี๋ยวเมื่อกูได้ไปสั่งยา
จำนี่อ่ะ
เดี๋ยวเมื่อ เก็บมามาเวอร์มา แกงก็จะที่อีอันนี้เว้ย
เอาเอาดีนะคะมา
หามากินปลาหามา
ดีนะคะ
มามาขึ้นมา
ผมเนี่ยจู กูบายบางหน้าเพราะว่ามากิน
มื้อนี้ได้ผู้สาว
เอามามาก่อน
มากินปลาเผาห่วมผ้ามื้อนี้
อ่ะอ่ะใส่กระตุกรูปในโต๊ะ
อืม
อุ้ยนางกินกับนางแบบพิงแดด
หามหน่อยมาหน่อยมาก่อน
ไอโมมาด้วยไอโมจะเบิ่งคลิปขอยุ
นี่นะบางที
<coughs> อะไรวะมาแม่
บ่วงมาเบียร์มันจะเสาะ
มาพอมึงไง
เออพอมันอย่างหัวอยู่นั่นแหละ
เอา มาไก่กับแม่ได้สู้
เอาหน้า
ไปเลยสู้ เบิ่งเอาขาขึ้นก่อน มันต่ำพูด
ถ้าทำไม่ได้บ่น้องนั่นท่านก็บอกไปนั่นน่ะ
ไปหามันไห้ทั่วตลาดอยู่บ่ไก่นะสู้หาอยากได้รถ
มันเก่า
อยากได้รถเขาอยากได้
มาไก่นะ
อ่ะ
ขั้นสองร้อยห้าสิบ
ชื่อยุ่น
อยากได้เพิ่นอยากได้คันแพงๆ
ชื่อยุ่นนุ่มไอลานน่ะ
ให้เงินอาม่าเราเลยหาสิพันเอาเงินมาซื้อเอง มันไปซื้อเอง
ไอ้ชื่อหาที่พัดผม
เออ
ที่ตัวที่โต๊ะกูเลยกู
ถามผู้อีแคท เอาขางขากู
ฟองนุ่มนี่เมย์ได้หาที่พัด
เอาหายไปหาสิบ
สบายดีพี่น้องก็ไปหาสิพันก็ถามอีแคทกว่า ว่าบ่
ตามอีปอก
หามกินมาหามปลาหาม
พันละแม่อีลอยให้กิน
เออกระปุกนั้นลี่เทสุสิมันเนี่ย
กินโลดขั้นใหญ่ๆแบบตาเจ้าเห็ดผ้าเห็ดนะ เห็นบ่อยตาตีตาล้านโลดในคลิปนะ อืม
ทำตาสวยบ่
ตาสวด
กินได้แม่เอ้ยจ้าละบ่ทันใด
แล้วผมห่วงงานเป็นเว้ย
นี่ เอ็กเห็นก็หม่วงบ้านนี้เอื้อยความ
เอาจะบอกกินบ่
จักกระโดดกระดกระโดดห้วยกุกแลกันเลย
เฮ้ยไอ้สิลงน้องหนาวๆนี่บ่ ซูมา
เขาแล้วเขา
มาสั่งว่าอะไรซู
แล้วแต่เขาแล้วเขาจะไปลงนอน
หนาวๆก็ได้
น้ำมันก็ยังอยากอยู่เนี่ย
น้าก็อยาก
นี่จังสีโลดนี่นี่นี่แล้วก็อืม
แต่กินตาสวดก็มึง
อันนั้นมันบ่แม่นกินนะ
จะแตะ
ลูกกับแม่
ต่อต่อว่า
ลูกกับแม่นะพูดจนว่าบ่ได้
จนว่า จนว่าบ่ได้
ต่อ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 
ลูกแม่ ลูกแม่
ตัว ถ้ามีงานสมโภชอีกเถอะนะอาทิตย์ไปนั่นเองมันจะบ่ง่วงนอน
บ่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 ไปหาถีบเทียนเขาร่มนะ
มันจะมีผู้ปาก
พวกนั้นก็บ่อยากลุกนะ
มันจะมีผู้ปากผู้เว้าฮะ
ใช่แล้วบ่ผู้ป่าผู้เว่าทีนทีนก็บ่อยากลุก อ้าวอะไรเขาเจ้าว่าบาด
กูลืมมาบอกกูมากูลืมไปบอกมึง
พ่อเบอร์อะไรอยู่นี่สับจะพุก
อืม
เขาบ่ได้เคยไปเนาะ งานแรก
อืม
ให้มันครบเจ็ดวัดเลยดิ อืมบ่ครบเจ็ดวัดมึงก็บ่ได้บุญเจ้า
เจ็ดบาทเลยจ้าว่า
เจ็ด
หาปีจะมาจะเป้าอีกลูก
กูได้จะหา
ปีนี้อาวัดหนึ่งปีจะมากับวัดหนึ่ง
แม่มันเทศเป็นแค่เจ็ดบ่เจ็ดแล้วเขาบ่ได้อยู่ลาวประจำแล้วแต่
เอาพอปั๊บมากันมีเขาก็ไปมันเจ็ดตัวนี่แต่ละปีเขาก็ไปแต่ละ
น้ำมันออกแล้วเทศหลอดน้ำมันออก
หลอดหลอดน้ำมันออก
เพื่อนแค่ถ่ายมันเห็นตลาดกับมันนั่งตัวโปะจะต้นหนาหมู่
เอาไปอยู่ข้างเสา ตีนลูกตีนมันจะเลิกละตีน จะใส่คนละนี่จะคนนี่
เขาจะอุปจักกับแม่กับลูกน่ะเนาะ
มันจะกินสูมันจะรับตี
อ่ะแล้วมาหลอดน่ะก็ไปแห่นยังก็หันปีไก่บ่นั่นน่ะ
เขากินไม่ให้หมักกิน เอาเป็นบ้าเด้อ
แต่มันกินโลกวัวกินนะ
เออมันไปอะไรกันแล้วแล้ว
เฮ้ยมึงจักแล้วเฮ้ย เฮ้ยเขาเขามายังมาแผ่บุญมึงได้เฮ้ยนี่เฮ้ย
แผ่สามพี่น้องเด้อ
เออแผ่ตามพี่น้องบุญ กูว่ากูว่างั้นบ่ใส่สิ่งใส่แพ้กูบ่ฮับ
กันบ่ซื้อฟิต
เซนกูสิหอกทั้งหูดัง
เพื่อซื้อที่เธอบุญซื้อมันเป็นเพียงกันเลย
กูน่ะจะแผ่มึงไปลงมึงหามาโห
มาถามโคกกับมือมือแต่อิทพี่บ่ได้เป็นมือบุญมานี่
มึงเห็นได้
มือบุญบ่ได้ลิ้นแล้วเห็นดิ
ได้มือพี่น้องเอ้ยบุญอ่ะ
ได้มื้อและ งานนั่นงานใหญ่พี่น้องหมอลำเรื่อง
เอกบาล
มาเรื่องกะหาม สาม สามสิบห้าล้าน
เดือนสี่บ่
เดือนห้า
เดือนหาพี่น้อง
มา
งานทำบุญนำแม่บาบอยพ่อบาบอยเนาะ
เอราวัณได้พี่น้องเอ้ย
เดือนหาพี่น้อง
วันที่สิบเก้าเดือนมีนา
ที่จะเกิดเดือนมีนา
บอกเดี๋ยววันที่สิบเก้าเดือนมีนาโลดมันต้องมาเดือนหา
เนาะจังจังสีหูเนาะ ที่สิบเก้าเดือนมีนาพี่น้องเตรียมโลด เสียนอาหาร
เดือนห้า
พระเอกหมอลำ
ยอมแล้วมาลำเรื่องกันนะ
สาธุบุญนำบุญได้จะร่วมทำบุญกับอีพ่ออีแม่แล้วแต่
ก็ฮะ อืม
ไปเนี่ยกินเขา
มาเรื่องมาจองเรียบร้อยเลย
อืม
นี่จะพูดหล่อๆนะ
นี่แต่ผู้หล่อๆพี่น้องเอ้ยมาลำเรื่องนั่นกันเลย
จำเขาบอก
ประจำ
ท่านเจ้าไม่ได้ขึ้นมาคือหมดจะลงกับเตรียมเบิ่งเก็บรถ
เขาจะได้บัตรถึงแล้ว
ไอ้โม่ได้มาทันเนาะ
ยังบ่ทันอยู่โมโอ้ยก่อนอันนั้นบ่เท่น
เดือนสามบ่ทันมันมาเดือน มันมาเดือนสี่ถ้าบ่สงกรานต์ก็ได้
ก่อนก่อนสงกรานต์นะเนาะ
อืมมันก่อน
ก่อนแล้ววันที่สิบเก้ากับจุ่มเดือนมาให้
โม่ไอ้มาทันนะโม่เด้อ
จะเอา สงกรานต์กันวันที่สิบสอง
มันมาแต่ว่า วันที่เก้า
ที่เก้าที่สิบ
มาก่อนก็ได้โม่เอ้ยบ่เป็นหยัง
วันเห็นงานเรียบร้อยโมเลยเนี่ยตัวแขกมาเติมไหน เรื่องไหน
คนมาอยู่นั่นน่ะเด้
บ่มีงานบ่มีส่งที่แท็กลง
มาจากเด้อ คนที่ลงเหตุบ้าง
มาหาไอ้ร้านเนี่ย
ว่าเนาะจะมันใหญ่ไว้ ตอนมันยังน้อยๆมันมาบัดนี้มาก็เลยได้
บ่มีงาน
เอาทงมาเลย
หนาวแห้ง
หนาวเอาทงมาหนาวแห้งอยู่ในลมๆซะ
ว่ากันอย่างนี้มึงว่ามึงหนาวแต่ใคร หนาวแห้งมึงเป็นไง
ยามมื้อเช้าหนาวๆมันหายบอกมันถอดเสื้อได้ ไปหนาวแห้งถอดเสื้อนี่ไป
เออหนาวแห้งอ่ะถอดเสื้อ
หนาวแห้งถอดเสื้อ
ถอดเป็นยังไง
มันหนาว
ว่าหมอนมีด้านเลย
หนาวแห้งเลยถอดเสื้อ
หนาวแห้งจะมาลงเสือลูกมั้ย
กูไหลขาหลังหลุดนะชมเด้
นะตายไม่หัก พี่อย่างเดียว
มีแต่ขี่มันบ่มีละ
พี่อย่างเดียวบ่
โอ้ยเขาล้างเองเขาซื้อน้ำยามาล้างเอง มาพอมาแข่งผมขึ้นดิ
รอเราไปกินอะไรมาอีก
มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันตรุษจีนเนาะก็ดีใจนำมัน ที่ผู้ใดมีเจ้านายเป็นเป็นเป็นคนจีนเนาะสิได้แต่เอี้ยหรือว่าจะได้อ่างเปา ซองสีแดงๆเนาะ
อยากได้เนาะ
ก็ดีใจนำ
เอาเดี๋ยวจะนกก็ได้ก็นก
เอาไว้ผมมีเฒ่าแก่จีนเฮาก็กินเองค่ะก็ขอบคุณที่ละลายเด้อเนาะ ที่เรียกวันตรุษจีนก็ขอให้สวยๆรวยๆเด้อ
นี่เด้เฮ้ยนี่แหละเฮ้ยอ่างเปาเลย
ได้อ่างเปาคุณพี่เลี้ยง
เข้ากันได้ที่สวน
ไม่ชวนลวก
อืม
ไม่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 
อืม
บ้าบ้า
เออเออไปกินปลาไปกินปลา
มัน
เสือขี้หน้าเดี๋ยวก็ลูกมันจะบนาว
ดำดำแล้ว
เฮ้ยเขาเปลี่ยนฝ่ายกันเด้อแม่ก็ลูกเขาละ
กินเนี่ยเขาแม่มันกิน
สองคนน่ะปลาตัวหนึ่งน่ะหมด
กินจิ๊บจิ๊บแจ๊บกินกับแม่
ไม่เอาให้กินไป
ดำให้ดำให้ ดำ
น้ำบ่
ดีโทรศัพท์มึง
ขออยากรู้ผ่านมาถ่ายโทรศัพท์เปิด
เช่เลยยังมาพอกินยังเราเก็บเอาผักสลัดอยู่สวนนะ พักไปทางนั้นแม่สลัด
กูบ่เน้นผ้านะกูเน้นป้าพี่
อ่ะลูกอ่ะ
แซ่บลีลอนเฮ้ย
ป้าฮือ
เจ้านี่บ่ผิดหวังแซ่บ เจ้ากินแล้วนะกินแล้วนะอยากอีกแซ่บเจ้านี่นะ มีเจ้าเดียวอยู่ปากซอง
อ่ะลูกอ่ะอ่ะ
เอาพี่น้องเก็บภาพมาพิมพ์สมีเด้อพอกันคลิปหน้าจ้าสบายดี ขอบคุณคุณพี่หลาย ๆ เด้อขอให้คุณพี่เองเฮงรวยๆตลอดปีตลอดไป บายดี
มันลงแม่
ฟู้พระเอกซ่องก็ไล่ขนาด